หกครับไอ้สองห้าหกเจ็ดครับพี่น้อง นี่นี่นี่ฝนตกแรงมากครับ วันนี้เราออกมาหาจับอึ่งกันเถอะ นี่ครับ บรรยากาศน้ำโอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้อึ่งไหมเด้อพี่น้อง แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเรานั่งคอยก่อน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ ฝนเนี่ยน้ำเนี่ยเป็นยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวหันกลับกล้องกลับให้ดู นี่ถนนนะครับ นี่น้ำครับ บริเวณที่อึ่งจะออกครับ ออกอยู่ตรงบริเวณแถวนี้ครับ นี่เป็นป่าพี่น้อง อยู่ในเขตป่านั่น บริเวณนี้ที่อึ่งจะออก เห็นไหมครับนี่รถมอไซค์แรงมากแกกำลังมา นี่นะครับน้ำบรรยากาศน้ำครับ วันที่สิบเก้าเดือนสามปีสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้อง บรรยากาศน้ำเต็มทุ่งนาเลยนี่เห็นไหมครับน้ำแล้วก็น้ำนี่เดี๋ยวเราจะจับอึ่งกันคืนนี้ไม่รู้จะออกหรือเปล่าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับแต่ผมจะขึ้นไลฟ์อีกรอบนึงนะ ช่วงมืดๆนี่แหละครับเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์อีกรอบนึงอ่าอันนี้เป็นทางรถวิ่งผ่านไปนะครับ นี่บรรยากาศป่า ตรงนี้ครับพี่น้อง น้ำเต็มทุ่งเลยนี่ ตรงบริเวณอึ่งจะออกครับ ออกอยู่ตรงบริเวณแถวนี้แหละครับ นี่เพราะมันจะมีแอ่งน้ำตรงนี้เป็นบิ่งนาครับ แล้วก็จะเป็นแอ่งน้ำนะครับ นี่เป็นแอ่งน้ำดังนั้นเป็นป่าครับพี่น้องหนุ่มเป็นเขตป่า เป็นเขตป่าเขตป่าเนาะอึ่งจะออกก็ออกอยู่แถวนี้แหละครับ แล้วก็ตรงนั้นข้างในตรงนี้มันจะเป็นปลายหมู่บ้านครับ มันจะเป็นแอ่งน้ำใหญ่อยู่ตรงนั้น น้ำจะไหลลงมาหาบิ่งนาอันนี้ นี่ น้ำจะไหลลงมาหาบิ่งนาอันนี้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ น้ำเต็มทุ่งเลยวันนี้ ต้องถ้าไม่ได้อะไรก็ต้องได้อะไรสักอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมนี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นึงก่อน รอให้มืดกว่านี้สักหน่อยนึง ไม่รู้จะออกไม่รู้หรือเปล่าเด้อพี่น้องวันนี้เนอะไม่มั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวคอยรับชมกันนะครับนี่ผมจะขึ้นไลฟ์ให้ดูอีกรอบนึงแต่ตอนนี้มาไลฟ์ให้ดูแล้วอันดับแรกว่าน้ำมันเต็มจริง ๆ นะครับแต่จะออกไหมเราต้องมาลุ้นกันอีกสักรอบนึงมันจะออกไหมเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับจนยังไม่ทันมืดดีเนาะเราก็จะเดินดูน้ำดูป่าไปเรื่อยๆอยู่กับทางนี่แหละครับ เราก็จะดูน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องน้ำเต็มวิ่งนาอยู่ครับ เราจะมาหาจับอึ่งกันคืนนี้ <coughs> ตอนนี้ <coughs> บริเวณที่ผมอยู่นี่คือบริเวณบ้านสะเดานะครับ บ้านสะเดาตำบลสะเดาอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง ดูน้ำครับ ดูน้ำอาจจะสะดุดมั่งเด้อพี่น้องเอ้ยครับ คืนนี้ไม่ได้อะไรก็ต้องได้อะไรเนาะพี่น้องเอ้ย ไปดูอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ ฝั่งหนึ่งของฝั่งถนน อาจจะสั้น นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งของถนนนี่ก็ลงไปเลย น้ำจะลงไปถึงนู่นเลยครับน้ำจะลงไปถึงนู่นเลย น้ำจะเต็มไปหมด ไม่ได้อะไรก็ต้องได้อะไรสักอย่างเนาะพี่น้องเนาะคืนนี้เนาะ คิดว่าอีกสักหน่อยนึงครับอึ่งน่าจะเริ่มร้องแล้วล่ะ คิดว่าอีกสักหน่อยนึง ฝนแรงมากครับวันนี้ที่บ้านสะเดาตำบลสะเดาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝนแรงมากเลยน้ำบิ่งเต็มบิ่งนาเลย นี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับว่าเราจะมาลุ้นกันว่า จะมีเสียงอึ่งร้องไหม อึ่งที่จะร้องนี่ออกมาบริเวณชายป่านี้พี่น้อง ทุกปีนี่ ทุกปีจะออกมาบริเวณชายป่านี้ ผมก็จะเดินเก็บเอาแถวนี้แหละครับบริเวณแถวบ้านเนี่ยก่อน มันจะอยู่ปลายหมู่บ้านครับปลายหมู่บ้านแล้วเราก็ ปลายหมู่บ้าน เรายังไม่ได้ขึ้นโคกนะเพราะว่าผมวิ่งไปดูไปสำรวจมาละที่โคก ที่โคกน่ะ บนที่สูงที่โคกที่เป็นป่ามันป่าอะไรเนี่ย น้ำยังไม่ค่อยมีครับ ตามป่าโคกยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เราก็เลย วิ่งหาดูไปเรื่อยๆว่าตรงไหนมันพอมีน้ำมั่งแล้วตรงไหนที่พอเราจะเก็บได้บ้าง ตรงนู้นเลยครับตรงนู้นเลยก็มีคนรออยู่เหมือนกันมีมอไซค์จอดอยู่เหมือนกันผมขี่ผ่านมา ตรงนู้นก็มีคนรอฟังเสียงอึ่งเหมือนกันเด้อพี่น้อง เขาก็มารอฟังเสียงอึ่งว่าอึ่งจะออกไหม วันนี้เนาะพี่น้อง มารอลุ้นกันครับบ้านสะเดา ตำบลสะเดาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันถ้าจะร้องอีกสักหน่อยก็คงจะร้องแหละครับพี่น้องอีกหน่อยน่าจะร้อง เราก็จะดูบรรยากาศไปก่อน อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ให้กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินเด้อพี่น้องเลย พยายามออกหาอยู่หากินไปเรื่อยๆครับ แล้วท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสามนะครับ ผมจะไปถ่ายทำ ลงบัตรจับปลาที่หนองคายครับบ้านภรรยาครับ วันที่ยี่สิบสามบึงบ้านว่านครับบึงสาลาคำบ้านว่านตำบล บ้านว่านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับผมจะเดินทางไปที่หนองคายนะครับ จะเดินทางพรุ่งนี้ครับจะกลับหนองคายพรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบสามครับเป็นลงบึงใหญ่ครับเดี๋ยวผมไปไลฟ์สดให้ดูครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ ลงหนองจับปลาเลยครับที่บ้านผำไผ นี่เนื้อที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่ครับ วันที่ยี่สิบสี่นะครับบ้านผำไผ ปลาผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าปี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 ที่แล้วปีก่อนเขาใส่เขาปล่อยปลาหรือเปล่า แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าครับ ลงที่บ้านกลางน้อย เอ้ยไม่ใช่บ้านกลางน้อย บ้านธาตุครับห้วยบ้านธาตุวันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้าลงห้วยกลางบ้าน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 ธาตุ ก็สรุปแล้วผมจะเดินทางกลับหนองคายเนี่ย มันจะมีการลงบัตรจับปลาเนี่ยทั้งสามวันเลย ก็จะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามบึงสารคำบ้านว่านนะครับ วันที่ยี่สิบสี่บ้านผำไผ ครับ ลงบัตร แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ลงบ้านธาตุครับ แต่ตอนเนี้ย กำลังรอลุ้นอยู่ว่า อึ่งจะออกไหมอึ่งจะร้องไหม พอรถอีกคันนึงเขาก็จอดอยู่นู่นครับพี่น้อง จอดอยู่ตรงนู้นเลยนู่นสองคนเขาดักดักรออยู่ตรงนู้นเลย ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะลุ้นกันคืนเนี้ยเรามีการลุ้นกันแน่ๆว่าอึ่งจะออกไหมแต่ตอนเนี้ยน้ำก็ เยอะอยู่เต็มอยู่นะครับ ตอนนี้ผมจอดอยู่ริมถนนครับผมจอดอยู่ริมถนน รถก็จะวิ่งไปวิ่งมาอยู่ครับมันจะวิ่งไปต่ออีกหมู่บ้านหนึ่งทางนู้นเลย นะครับ เราจะลุ้นกันวันนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูในป่ากันไปพี่น้อง ทางหลังบ้านเราจะเดินเข้าไปดูในป่ากันเป็นยังไงบ้าง ในป่านั้นอ่ะจริงๆอ่ะป่าเนี้ยมันจะมีอีกแอ่งน้ำหนึ่ง มีแอ่งน้ำหนึ่งที่อึ่งจะออกอ่ะอึ่งจะออกทางป่าตรงนั้นแล้วก็จะไหลลงมาทางนี้เพราะน้ำทางทางทางหลังผมนี่จะเยอะกว่า อืม เราก็จะลุ้นกันไป นี่ครับมันจะเป็นท่อระบายน้ำลงมา เห็นไหมเป็นท่อระบายน้ำข้ามทางลงมา เราก็จะลุ้นกันนี่แหละเพราะว่าตรงนี้เป็นป่าหมดเลย ทุกปีผมจะมานี่แหละเดินถนนเส้นนี้แหละนะครับไปเก็บอึ่งไปตามทางไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยรอบโคกไปทางนู้นเลยครับที่เขาดักรออยู่สองคนทางนู้นนะพี่น้อง เขาดักรอสองคนอยู่ทางนู้นละ อืมผมก็เลยขี่มาทางนี้ซะก่อน มาดู มาดูทางนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไง แต่ฝนหยุดไปแล้วครับฝนตกตั้งแต่บ่ายสามแล้ว ถ้ามันตกเย็นๆสักหน่อยสัก ห้าโมงหกโมงก่อนจะมืดแบบนี้เนาะผมว่าน่าจะออกดีแหละพี่น้องเลย อืมน่าจะออกดี มันจะมีแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้อีกแอ่งหนึ่ง อืมอยู่ข้างใน อยู่ข้างในป่าตรงนู้นนะครับมันจะเป็นแอ่งน้ำที่อึ่งจะออกนั่น ในแอ่งน้ำตรงนั้นละอึ่งมันจะออกอยู่ตรงนู้นอีกแอ่งหนึ่ง ผมก็เลยมาดักอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่า สองคนนะอยู่ตรงนู้นแล้ว นี่ถนน ผมจะเดินรอบตรงนี้แหละปกติอะถ้าฝนมันลินฝนมันตกในทีละน้อยๆอะ ผมก็จะเดินอ้อมอยู่แถวนี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์อีกรอบนะครับพี่น้องอย่าลืมเด้ออีกสักครู่อีกสักครู่ ขออนุญาตเตรียมหัวไฟเตรียมของก่อนเด้อพี่น้องขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวดูไลฟ์ต่อไปนะพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามไว้ขออนุญาตเตรียมของเตรียมไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดมาเผื่อเผื่ออาจจะมีเสียงอึ่งเลยก็ได้พี่น้อง อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเด้อรอสักครู่รอสักครู่ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ เตรียมของก่อนนะครับมันจะมืดแล้วเนาะ รอสักครู่นะครับ